ก็คำถามก็คือว่าคุณพ่ออบสมุนไพรจะมีผลอะไรกับอสุจิไหม ถ้าเตรียมตัวมีบุตรเดือนหน้านะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าในส่วนของ ความร้อนก็แล้วกันนะคะ ความร้อนเนี่ยที่อุณหภูมิสูงมากจนเกินไปส่งผลต่อการสร้างอสุจิอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถามว่าการอบสมุนไพรหรือการอบซาวน่าเนี่ยถ้าหากว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆอาจจะส่งผลอะไรไม่ได้ชัดเจนมากแต่ถ้าหากว่าทำเป็นประจำนะคะก็จะทำให้การสร้างอสุจิเนี่ยค่ะ เรียกว่าลดคุณภาพลงก็แล้วกันแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะทำให้เป็นหมันนะคะแต่ถามว่า อันเนี้ยก็คงจะต้องให้ลองไปดูที่อุณหภูมินะคะ ต้องบอกก่อนว่าด้วยสรีระของผู้ชายนะคะเราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นส่วนของตัวที่สร้างอสุจิก็คือในส่วนของถุงอัณฑะนะคะถุงอัณฑะเนี่ยสงสัยไหมคะว่าทำไมถุงอัณฑะถึงจะต้องอยู่นอกตัวเราเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะอุณหภูมิที่เหมาะสมใน การมีชีวิตอยู่ของอสุจิอะค่ะจะต้องต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรามีในเรื่องของปัญหาของความร้อนก็แล้วกันนะคะความร้อนของสภาพแวดล้อมเนี่ยที่สูงกว่าอุณหภูมิร่างกายอ่ะแน่นอนว่าจะส่งผลต่อการสร้างของอสุจินะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำให้อัณฑะของเรานะคะสามารถผลิตอสุจิได้ด้วยประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแน่นอนว่าอุณหภูมิของอัณฑะควรจะต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายเราเนาะอันนี้คือหลักการเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปอบสมุนไพรหรืออบซาวน่าที่ไปเจอความร้อนสูงในระยะเวลาสั้นๆก็อาจจะส่งผลไม่ได้ชัดเจนนะเพราะอสุจิมีการสร้างใหม่ทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไปอบอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องแน่นอนว่าอสุจิเราก็จะถูกทำลายไปในทุกๆรอบของการที่เราไปสัมผัสความร้อนนั่นเองค่ะ แต่ไม่ได้ส่งผลในระยะยาวนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นระยะสั้นๆเนาะ